ดีเจเพชรจ้า สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ ชีวิตดี E F G ครับวันนี้ก็เรามาอยู่กันที่ภูเก็ตนะ ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นโรงแรมเปิดใหม่ล่าสุดครับเราจะไปใช้ชีวิตดีๆกันที่นี่นะครับโรงแรมนี้ชื่อว่าแกรมนั่นเองไปดูกันดีกว่าว่าเทปนี้จะมีอะไรนะครับหลายคนสงสัยครับนี่คือเทปแรก ชีวิตดีก็คือพามาดูนะครับเพชรจ้ามีชีวิตดียังไง E ย่อมาจาก Eat ครับพาไปแดกกันครับกินทุกอย่างนะครับที่น่ากินในภูเก็ตนะครับ E แล้วก็ต้องมี F F นี่คือเรื่องของความ fun สนุกสนานที่จะเกิดขึ้นตลอดคลิปนี้และปิดท้ายก็ด้วย G ครับนั่นคือการ give ครับเราจะทำดีกันครับแม้ว่าคนอื่นจะหาว่าสร้างภาพก็ตามอย่างน้อยกูก็ได้ทำดีลุย เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับสรุปชื่อร้านชื่อว่า
โกปี
กะปินะครับผม
กาแฟ
<laughs> นี่นี่ร้านเป็นงี้ครับ โกปิครับผม พาไปดูบรรยากาศด้านใน และของกินข้างใน
ร้านก็จะแบบว่า คลาสสิกหน่อยนะฮะ ห้างหัวทอง สรุปแม่งขายขนมปังหรือว่าขายทองวะเนี่ย เรามาดูกันต่อครับภายใน นี่ครับ ถ้ามองด้วยตาคิดว่าร้านนี้ขายติ่มซำนะฮะ
เรามาต่อกันที่บะจ่างสามเซียนครับ
ไม่มีมุกอีกเหรอ
เล่นสิช่วยเล่นหน่อยสิเรามาต่อกันที่บะจ่างสามเซียนครับอ่านิวเคลียร์ยิงมุก แปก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 
เราให้ครูสอนการแสดงยิงมุกดีกว่า ดูว่าสิ เราไม่รู้เลย นี่ขนาด
คุณพ่อถามว่าทำไมสามเซียน แจ็คอ๋อ คุณพ่อเล่นมุก
เล่นมุกเลยอ่ะ อยากให้ครูสอนการแสดงเล่นมุกจังเลยดูซิว่าจะส่งลูกไปเรียนดีไหม ที่รักนี่มันบ้าต่างสามเซียนนี่ เฮ้ยสามเซียนอะไร มันเปิดมุกอะ ไม่ส่งเป็นลูกไปเรียนแล้ว
ไม่รู้อ่ะ มึงก็บอกเดี๋ยวมึงบ้าจ่างปอกเก้า นะสามเซียนอ่ะ
เฮ้ย
โอ
โอ้ย
เฮ้ย
้
เฮ้ยเราเราบ้าจ่างปอกเก้าอะค่ะ
ไม่ถนัดจริงๆอ่ะ ไม่ชอบการพนันอ่ะ
อื้อหือ อุ้ยโอ้โหเรามาเกาะติดครับ น้องอุ้มลักขณูนะครับ ลักขณาครับไม่มีใคร
ลัคนาค่ะ
ไม่มีใครตบมุกให้กูเลยนะครับ ท่ามกลางแดดที่มีความร้อนระดับ สี่สิบห้า องศา ไปยืนทำอะไรไม่ทราบเนี่ยครับน้องอุ้มครับ
ถ่ายรูปค่ะ
นี่
เบา
และดูตากล้องนะครับผม เขาเรียกกันว่าการใช้แรงงานเด็กนี่หว่า เออโอ้โหหลายคนสงสัยมานานนะครับว่าเวลาอุ้มถ่ายเซ็กซี่อิจฉาตากล้องนะครับ
ก็คือใคร
ที่แท้ตากล้องก็คือสาวน้อย อายุสามขวบนี่เองครับ สิบเอ็ดครับสิบเอ็ด นี่ครับ เรียกว่านางไม่กลัวแดดหรือแสง ยู วี เลย โอ้โห
ตรงนั้นก็ยังไม่เลิกกันนะครับ เวลาผ่านไป สี่สิบห้า นาที ยังคงถ่ายกันอยู่ นี่ครับ
ตรงนี้คือจุดที่แอบมาม้าไปสักมานะครับเขียนว่าอะไรครับเนี่ย
ไหน
อย่าบิดครับอย่าบิดครับเดี๋ยวไขมันปิ้นออกมาครับ
ไหนวะ
เนี่ยที่เนี่ยนี่นี่
Don't judge me อ๋อ Don't judge me if you don't know me
อ๋อแปลว่าอะไรครับผม
อย่าตัดสินฉันถ้าคุณไม่รู้จักฉันดีพอ
โอ้โหอย่าทำตัวเป็นศาลเตี้ย ให้ทำเป็นศาลสูง
ถูก
อ๋อเขาต้องดึงขอบเกงในขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่คือตัวแม่แห่งวงการเซ็กซี่ของเรา นี่ครับต้องทำงานกันท่ามกลาง ยู วี ความร้อนระดับห้าสิบองศา และใช้แรงงานเด็กสามขวบ <laughs> ก็น่าจะร้อนนะยืนเป็นชั่วโมง ตอนนี้ครับเราก็ได้เตรียมรถตู้ครับวันนี้เราจะไปลงเรือกัน เอาไปทราบว่านี่คนขับหรือว่านักเลงคุมปากซอยครับเนี่ย <laughs> โอ้โห วันนี้เราจะไปลงเรือกันครับผม เออสาวๆพร้อมกันแล้ว โอ้โหแต่ละคนมีสไตล์กันมากเลยนะครับ
สไตล์อะไรกันบ้าง
เออวันนี้คุณมาสไตล์ไหนครับ
เกือบแล้ว
คุณมาสไตล์ไหนครับ
อันนี้มาสไตล์สาวแบบว่าแอฟริกันค่ะ
โอ้โห เสื้อผ้าลึกมากนะครับ
เรียกไม่ถึงไส้ติ่งเลยค่ะ
คนนี้แบบว่า
เวียดนาม เวียดนาม เวียดนามอะไรกันมาต่อยไง
เรามาต่อยไหน
แปลว่าอะไรวะ เรามาต่อย เรามาต่อย
เกรงว่าหมวกน้องเขาจะขึ้นรถไม่ได้นะครับ
ให้ได้ห้ามถอด ห้ามถอด ถอดแล้วเดี๋ยว
อันนี้สไตล์ไหนครับผม
สไตล์
สไตล์นี้
สไตล์นี้ผัวไม่ด่าค่ะ สไตล์นั้นด่า
สไตล์ผัวไม่ด่า
สไตล์อะไรก็ได้ที่ผัว happy
สไตล์นี้เรียบร้อยค่ะผัวไม่ด่าค่ะ
ตอนนี้ครับเรากำลังจะไปขึ้นเรือยอช
ใช่ค่ะ เราจะเหมาเรือยอชไปเที่ยวเกาะไม้ท่อนกับเกาะเฮ
ฮะเกาะเฮ่เหรอ น่าจะมีน่าจะมีเฮ่เยอะมากเลยนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับ
เฮ เฮ้
ฮัลโหล
ลงเรือกันแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเรือลำนี้นะคะ เราใช้ในการถ่ายรูปก่อนขึ้นเรือ
โอ้โห
และพอถ่ายรูปเสร็จเราก็จะไปขึ้นลำนี้ค่ะ
โอ้โหไอ้แม่งเรือตังเก สรุปว่า
อันนี้เอาไว้ถ่ายรูปหลอก
เรือยอชที่เราเช่ามานี่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้โหเขาบอกว่าห้าหมื่นเก้าต่อคน
อ๋อ ห้าหมื่นเก้า
ห้าหมื่นเก้า
ต่อคนหรือไงไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่ต่อคนค่ะ ทั้งหมดเหมาลำห้าหมื่นเก้าคือมีอาหารในเรือพร้อม
<laughs>
ซึ่งคนจ่ายคือเอค่ะปรบมือ
โอ้โห นี่เป็นเมียสุลต่านหรือเปล่า
ตอนนี้พร้อมแล้วค่ะ เราไปขึ้นเรือกันดีกว่า
เอบอกว่าเป็นเรืออะไรนะ เรือใบ
เรือใบ
เรือยอช ตอนนี้ครับเรากำลังมาดูซันแทนนะครับแม่งเหมือนขี้มากเลยครับทาไปแล้วตัวเฮียแบบน่าเกลียดมาก คนที่แนะนำคือ น้องอุ้มครับผม
ใช้แล้วผิวจะ glow สีเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตแบบฝรั่ง
โอ้โห เนี่ยอีอีน้องคนนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
ตอนนี้ผิวสีแทนกำลังมา
มาที่ไหนครับมาที่ไหนครับผม
มาที่ทะเล
มาที่ทะเล
เออเราต้องทา suntan มาที่นี่แหละนี่ดู
ดูท่าดูท่า
เห็นไหมฮะ
โอ้นี่ลิงมาลิงมาลิงมา
กำลังมาค่ะ
อ่า
หนูทาแล้วหนูมีของหนู เอ๊ะเมื่อกี้มันยังขาวอยู่เลย อันนี้ดำจิดำง่ายแทนค่ะทันแทนของฟ้าเป็น
ชุด ชุดว่ายน้ำนี่นัดกันมาหรือเปล่าครับผม
ไม่ได้นะ
ขึ้นเรือมาปุ๊บครับสาวๆก็มัวแต่ถ่ายรูปกันอยู่นั่นนะฮะนี่ครับโพสกันใหญ่ โพสกันไปโพสกันมาครับผม นี่โอ้โหเมียกูก็ไม่ยอมแพ้ใครซะที่ไหน โอ้โหตากล้องจำเป็นของเรานะครับกำลังถ่ายแมวน้ำอยู่นะฮะ แมวน้ำนะฮะแมวน้ำ
ใครให้อาหารสัตว์แล้วไปอยู่บนนั้นน่ะ
ให้ปลาย่างได้นะครับผม ตอนนี้เรามาดูป๊าป๊าบ้างดีกว่าโอ้โหแดดแรงขนาดนี้ป๊ามานั่งตากแดดทำไมครับ
อาบแดดไง
อาบแดด
ใช่
ทำไมแต่งตัวรัดกุมแบบนี้อยากจะไปดำน้ำ
กลัวร้อนไง
กลัวร้อนได้นะ คุณมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ก็มีความคิดเห็นว่าแคมเปญนี้ฟ้าไม่ผ่าน
ไม่ใช่เดี๋ยวเฟส โอ้โหปลาโลมาครับ เมืองไทยนะครับ ตอนนี้ปลาโลมาเยอะมากนะครับ เอาละครับเราจะลงน้ำกันนะครับผมเมียไม่ยอมลงนะ เอาละครับเราจะเข้ามาสู่ช่วง Girl Talk นะครับผม ประเด็นในวันนี้ก็คือ
ไหนพูดใหม่เหรอ
ผู้ชายเนี่ยจำเป็นที่จะต้อง เล็มหรือว่าโกนขนช่วงล่างไหมครับ
จำเป็นค่ะ
ทำไมผู้ชายปกติเขาก็ เขาก็ปล่อยไหลอยู่แล้ว
ก็ถ้าไม่มีแฟนก็แล้วแต่แต่ถ้ามีแฟนอย่างพวกเราเราก็รู้สึกว่ามันรกรุงรังมันดูแล้วมันเหม็นน่ะ เคยเห็นรูปของจัสตินบีเบอร์อะเขาดูสะอาดสะอาด เขาดูสะอาดสะอาดผู้ชายเห็นก็หอมแล้วอ่ะ
ไม่จัสตินบีเบอร์เขาทำโฮเลยนะ
เขาถ้ามีมีไรไรมันจะดูเซ็กซี่ไงเราเป็นคนแบบหอม
อะไร
หอม
แรงตัวเองเออหอม
อย่าแบบ
พอเห็นเห็นแล้วแบบเหม็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วถ้าเกิดแบบว่า
ลอย
แบบ
มันหนักผมตากลิ่นก็ลอยมา
ผม
แบบว่าใสๆเลยแบบเกลี้ยงเหมือน
แมวแมวเด็กไป เด็กไปอ่ะ
ไม่เกลี้ยงก็ได
ก็ได้ก็ดูสะอาดหยอกแล้วแต่ผู้หญิงบางคนไปเลยเออ
้ ไม่ไม่หมดไม่หมดลบหนึ่งลบหนึ่ง
เราแค่รู้สึกว่าเราชอบมีขนแต่ว่าไม่ต้องเยอะมากอ่ะ
แล้ว อ๋อคือถ้าไม่ตัดเลยไม่ได้
ต้องตัดค่ะตัด ต้องตัดต้องตัด ไม่งั้นบางทีหน้าเราอาจจะจมหายลงไปอ่ะ
มีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลาน
หน้าจมหายไปหมายความว่าไงวะ
หมายความว่ามันฟูมากจนหน้าเราหายไปน่าเกลียด
คุณจะลงไปทำอะไรตรงนั้นครับผม
หิวหิวสาหร่าย
ลงไปตัดค่ะลงไปตัดลงไปตัด
เออก็แบบว่า
ก็คืออย่าปล่อยให้รกรุงรัง
อย่าปล่อยลงแล้วเวลาอาบน้ำมันก็แห้งช้าแล้วเวลาใส่กางเกงในเข้าไปมันก็สะอาดมันก็จะเหม็น
เออ มันก็อาบ
แล้วสาวๆเคยรู้ไหมครับว่ามันมีการทำโพลมานะครับว่า ผู้ชายนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่เคยไปยุ่งกับขนตรงนั้นเลย
ทำไมอ่ะ มีหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดี
เพราะว่าผู้ชายไม่ได้ละเอียดถึงขนาดจะต้องไปเล็มไปอะไรเนี่ย
บ้าแต่มันก็มีนะผู้ชายที่ไปทำแว็กซ์อะ
เออ
มีเหรอผู้ชายแท้ๆไป
มีผู้ชายแท้ๆอย่างน้อยก็ไปเก็บรายละเอียดข้างๆอะไรอย่างงี้
โดยเฉพาะพวกฝรั่งพวกฝรั่งจะชอบแบบว่าแว็กออกไปเลยอ่ะ
ใช่พวกฝรั่งแขก เยอะ
จะไม่ชอบมีขน
และแล้วถ้ากันเป็นทรงมาแบบสายฟ้าทรงสายฟ้า
ก็ดูเสี่ยวโอเค
เปรี้ยว
โอเค
ไม่เอาไม่ มันอยู่ที่หน้าตาคนทำด้วย จริง ถ้าแบบจัสตินเงี้ย
อีกแล้วจัสตินอีกแล้ว
จะทำสายฟ้าสายเขียวก็มาเถอะ จัสตินไม่โกรธค่ะ ไม่โกรธ
แต่ผู้หญิงนี่เขาทำกันทุกคนใช่ไหม
ทำทุกคนค่ะ
ทำอะไรสายฟ้าเหรอ
หมายถึงว่า
ดูแลดูแลตรงนั้น
สะซอยเล็มอะไรพวกเนี้ย
ได้สิพี่ลองใส่บิกินี่แล้วมันจะออกมา
มีแว็ก
เลเซอร์
เลเซอ ร์
ฮะ
โอ้
เลเซอร์นี่หมายถึงจะ
เลเซอร์ถาวรอ่ะ
กำจัดขนถาวรไปเลยค่ะ
เราเราเราเลเซอร์เจ็บเจ็บอ่ะเราไม่เลมันเจ็บ
เราก็เลเซอร์
เลแล้วว่าไม่เจ็บเราใช้ยาชา
เราเรา เราใช้ยาชา
เจ็บ
เราใช้ยาชา
เหมือนหนังติ๊กดีดอ่ะ แต่เลเวลาที่ขนมันขึ้นมามันจะเป็นแบบนุ่มๆอ่ะ
ใช่มันจะเป็นขนบางลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่มันจะไม่แข็ง
หมายถึงว่าอุ้มไปทำมาแล้ว
ทำแล้ว
เลเซอร์เขาก็ได้ทั้งหมดอ่ะ
เราทำกันหมดแล้ว
เราใช้วี
ไหนขอลองจับว่านุ่มหรือเปล่า
<laughs> ตอนนี้ไม่มีค่ะเพราะทำมาแล้ว
อ๋อ
ป้ามันผมเด็กอ่ะ
อ่า
เออ ที่บนเรือ
อ้าวถึงเวลากินกันแล้วหลายคนถามมาขึ้นเรือยอชต์แบบนี้กินกันยังไงโอ้โหจัดหนักจัดเต็มกันมากนะครับสาวๆ
แค่ไม่กินข้าวอ่ะ
มีเบาๆค่ะโกอ้วน
กลัวอ้วน
ค่ะ
โอ้โหแดกแต่ของทอดบอกกลัวอ้วน
ตาลา
เราไปดูสาวๆกันบ้างดีกว่า ไหนสองสาว
ทุกคนหิวมากอ่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมขุนชานมไข่มุกกับรายการ The Face Thailand วันนี้เราอยู่กันที่แกรมภูเก็ตครับ จะมีแคมเปญใหม่สำหรับสาวๆครับ ที่ได้ต้องเจอกับ ควัน หลากสีจะเป็นยังไง ไปดูกันครับ ตอนนี้สาวๆเขากำลังแบบว่า
ทำแคมเปญค่ะ
ทำแคมเปญเหมือน The Face Thailand นะครับ <laughs>
เป็นอันสุดท้ายแล้วเฟลค่ะ
พวกคุณไม่ใช่ The Face ตอนนี้ครับเด็กๆก็จะกลับบ้านกันหมดแล้วครับผม
นี่ไงเข็นของ
เลยไม่ทำดีทำเดินอะไรกันเลยนะครับผม
นี่ไงตัวเองก็ช่วยสาวๆ เอากระเป๋าเข้าไปข้างในดิ
โอ๊ยเมื่อยจังเลย
โอ้ยเมื่อยด้วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงเออ
การ การช่วยอีพวกนี้ไม่ได้เรียกว่าทำดีครับ
ทำดีดีเป็นผู้หญิงอ่ะ ช่วยผู้หญิง
กระดาษกระดาษกระดาษลูกโป่งน้องหลุดค่ะ
<laughs>
ลูกโป่งน้องหลุดเนี่ย
ที่รักซ่อมลูกโป่งให้น้องเขาหน่อย ไม่ใช่ เอ้ยน้องน่ารักอ่ะ
นะครับ ขอบคุณค่ะ
น้องงงว่าตัวอะไร
เป็นไงคะวันนี้ได้ทำดีอย่างหนึ่งแล้ว
ดีครับผมมันเป็นความดีที่ยิ่งใหญ่นะฮะ
ยิ่งใหญ่ป่ะเป็นความดีที่
จะดีกว่านี้ถ้าขนกระเป๋าเมียเข้าไปด้วย
มีมือมีตีนนะครับผม
อ้าวความดีที่ทำเมื่อกี้นี้
ไปแล้วนะฮะ
หมดจบแล้วงี้เหรอ
แค่เนี้ย
ได้ติมมาครับ
เอ็นดูเพื่อนไทยอ่ะ
ตอนแรกก็ไม่ได้สังเกตนะ มันเขียนว่า for export only มาดูใกล้ๆนี่ มาดูใกล้ๆนี่ นี่ พอเปิดมาแม่งเป็นการ์ตูนตลก
อุ้ย
อ๋อเคยเห็นแล้ว
อ้าวเคยเห็นเหรอ
ใช่เคยเห็นแล้ว ก็พวกไอไอจีที่รีวิวของกินชอบทำเนี่ยรีวิวกัน
มุกเล็ก
เออ ตลกดีอ่ะ
กินให้ดูหน่อย
ๆไหนลองกัดสิ
อันนี้กี่แคลคะ แล้วบอกแล้วแล้วบอก
ร้อยสี่สิบแคล กินด้วยไหม
เอาเย็นฟัน
สามารถกินได้ในคำเดียวไหม
ไม่
โอ้โห
กินได้
เออให้เท่าไหร่
คำเดียวนะ
ให้กี่บาท
ให้ห้าร้อย
ไม่เอา
โอ้ยถูกไป
น้อยไปโห
ห้าพัน
ไม่คุ้มกัน
ห้าพันยอมอยู่
ไปทำโบท็อกเลย
ยัดเข้าไปนะ ยัดเข้าไปทั้งอันนะ
แล้วเฮียไป
แล้วต้องกลืนเลยเหรอ
เอา
สู้
แล้วทำยังไงก็ได้ให้กินให้ได้
ก็ต้องกินลงไปไงคำเดียวอ่ะ
ไม่ได้หรอก
จะลาออกจากงานดีกว่า เฮ้ย
ลองปะล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ร้อน
เฮ้ยอะไรวะ
ห้าพัน
บ้าฉันจะเอาแก
เอาเลยดิ
เออเอาดิอ่ะ
ไม่เอาอ่ะมันเย็นฟัน
นิวบอกไม่คุ้มเพิ่งไปทำอัลล่ามา
ไม่คุ้มอ่ะ
ปากปากเธองับเข้าไปได้หมดหรือเปล่า
จริง
อ่ะท่านเข้าไปหมดไม่ต้องคืนเลยป่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ ได้
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้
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 โอ้โห เสียของหมด
อยากได้มึงอยากได้ห้าร้อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้ห้าพัน
แล้วใครกินอ่ะ
แล้วแล้วใครใครกินต่อครับผม
ก็สามีนะคะ
เอาเฮียโอ้กินน่ารัก
กินทั้งอันดิเอาเข้าปากเออเฮียทำทั้งอันได้ปะเฮีย
เออนิวทำได้เลย
ถ้าได้เดี๋ยวให้ตังค์เลย
เฮียได้ เฮียได้เฮียได้
ห้าเท่ากัน
อะไรห้า
ทำไมได้อ่ะ
เฮียรู้ว่าเฮียได้
อายไหนลอง
ทำให้ดูหน่อยห้าบาทห้าบาท
ดิเฮียเดี๋ยวยังกล้าทำเลยทุกคนอยากดู
เอาอีกฝั่งหนึ่งค่ะเฮียเอาฝั่งที่ไม่โดนกัดแล้ว
เออ แนวขวาง
ง่ายมากเลยเดี๋ยวคนดูจะตกใจว่าเฮียปากมึงกว้างขนาดนี้เลยเหรอ
หนึ่ง อันพ่อ อย่าได้เลย
ไม่ได้
ไปเลย
เดี๋ยวอัดอร่อย
เอาละ ใครสาราหกสอง
กูทำไม่ได้
มาเฮีย
ปากไม่เอา รังเกียจ